สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์ประปายินดีให้บริการครับ ผมเป็นระบบให้บริการอัตโนมัติ ที่จะคอยเป็นผู้ช่วยให้ท่านได้รับความสะดวกสบายในการใช้บริการ PWA Line Official ของการประปาส่วนภูมิภาคครับ ท่านสามารถเลือกใช้บริการต่างๆ โดยคลิกที่เมนูด้านล่าง หรือหากต้องการใช้บริการอื่นๆ ท่านสามารถแชทมาพูดคุยกับผมได้นะครับ เรามีระบบให้บริการอัตโนมัติ คอยให้ความช่วยเหลือแก่ท่านตลอด 24 ชั่วโมง ก่อนอื่น ขอเชิญท่านศึกษาวิธีการใช้งานก่อนนะครับ
PWA Line Official ของการประปาส่วนภูมิภาค จะช่วยให้ชีวิตของท่านสะดวกมากขึ้น เหมือนยกสำนักงานประปามาไว้ใน Line ด้วยฟังก์ชันการใช้งานง่ายๆ แค่มี Line ก็สบายเรื่องประปา พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เมนู ลงทะเบียนและตั้งค่าการใช้งาน เมื่อท่านสัมผัสที่เมนูลงทะเบียนและตั้งค่าการใช้งาน เลือกดำเนินการลงทะเบียน ระบบจะพาท่านไปที่หน้าการลงทะเบียน เพื่อกรอกเลขที่ผู้ใช้น้ำ หมายเลขโทรศัพท์ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน กรณีที่ท่านเป็นผู้เช่าบ้าน หรือมีชื่อไม่ตรงกับชื่อผู้ใช้น้ำในใบแจ้งหนี้ ท่านสามารถลงทะเบียนได้ด้วยหมายเลขประจำตัวประชาชน และหมายเลขโทรศัพท์ของท่านได้เลยค่ะ และหากผู้ลงทะเบียนเป็นบุคคลเดียวกันกับในระบบ อย่าลืมคลิกแจ้งให้เราทราบด้วยนะคะ เมื่อกรอกข้อมูลต่างๆ เรียบร้อยแล้ว อย่าลืมเลือกให้ระบบแจ้งเตือนครบกำหนดชำระผ่าน Line หรือ SMS ซึ่งการแจ้งเตือนนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ เมื่อท่านกรอกข้อมูลครบถ้วน และยืนยันการลงทะเบียนเข้าใช้งานแล้ว จะมีข้อความ pop-up ให้ท่านยืนยันข้อมูล ทั้งนี้ระบบจะแจ้งว่าการลงทะเบียนของท่านสำเร็จหรือไม่ หากติดขัดปัญหาที่ทำให้การลงทะเบียนไม่สำเร็จ เช่น ลงทะเบียนซ้ำ หรือกรอกเลขที่ผู้ใช้น้ำผิด ระบบจะมีข้อความ pop-up แจ้งเตือนให้ทราบค่ะ หากท่านต้องการลงทะเบียนสถานที่ใช้น้ำอื่นเพิ่มเติม ให้ท่านเลือกที่เมนู เพิ่มข้อมูล และดำเนินการตามขั้นตอนของระบบได้เลยค่ะ และท่านสามารถกลับไปแก้ไขข้อมูลให้เป็นปัจจุบันได้ โดยเลือกที่เมนู แก้ไขข้อมูลค่ะ เมนู ตรวจสอบค่าน้ำ ชำระค่าน้ำ ท่านสามารถสอบถามค่าน้ำ ขอบาร์โค้ดเพื่อนำไปชำระค่าน้ำ และชำระค่าน้ำผ่านบัตรเครดิต บัตรเดบิต หรืออินเทอร์เน็ตแบงกิ้ง โดยลูกค้าที่จะใช้งานฟังก์ชันนี้ได้จำเป็นต้องลงทะเบียนสมาชิกก่อนนะคะ ท่านลงทะเบียนครั้งแรกเพียงครั้งเดียว ก็สามารถใช้งานระบบนี้ได้ตลอดไปค่ะ เมื่อท่านสัมผัสที่เมนูนี้ ระบบจะส่งข้อมูลเกี่ยวกับค่าน้ำประปาให้กับท่าน โดยข้อมูลจะมี 3 กลุ่มค่ะ กลุ่มแรกคือลูกค้าที่มียอดค้างชำระ และยังอยู่ในกำหนดเวลาชำระ ระบบจะแจ้งข้อมูลค่าน้ำประปาที่ต้องชำระ และกำหนดเวลาที่ต้องชำระ พร้อมทั้งปรากฏแถบเมนูให้ท่านเลือกที่จะขอบาร์โค้ดเพื่อนำไปชำระกับตัวแทนรับชำระ หรือดำเนินการชำระผ่านบัตรเครดิต บัตรเดบิต หรืออินเทอร์เน็ตแบงกิ้ง การชำระค่าน้ำผ่านอินเทอร์เน็ตแบงกิ้ง บัตรเครดิต หรือบัตรเดบิต จะใช้งานได้ เฉพาะลูกค้าที่มียอดค้างชำระ และยังอยู่ในกำหนดเวลาชำระเท่านั้นค่ะ โดยระบบจะปรากฏแถบเมนูให้ท่านเลือก เมื่อท่านกดเลือกชำระด้วยวิธีนี้ ระบบจะนำท่านไปที่หน้าการชำระเงิน เพียงท่านเข้าสู่ระบบของธนาคาร หรือกรอกข้อมูลบัตรเครดิต บัตรเดบิต และยืนยันตัวตน การชำระเงินก็เสร็จสมบูรณ์ค่ะ กลุ่มที่ 2 ลูกค้าที่มียอดค้างชำระ แต่เกินกำหนดเวลาการชำระ ระบบจะแจ้งข้อมูลค่าน้ำประปาที่ต้องชำระ พร้อมทั้งปรากฏแถบเมนูให้ท่านเลือกที่จะขอบาร์โค้ดเพื่อนำไปชำระกับตัวแทนรับชำระ โดยการขอบาร์โค้ดในกรณีที่เกินกำหนดการชำระไปแล้ว ท่านจะสามารถขอได้เพียงครั้งเดียว และบาร์โค้ดนั้นมีอายุการใช้งานได้ถึงเที่ยงคืนของวันที่ดำเนินการขอเท่านั้น และกลุ่มที่ 3 ลูกค้าที่ไม่มียอดค้างชำระ ระบบจะส่งข้อความแจ้งว่า ข้อมูลในระบบณวันที่ที่ท่านสอบถามค่าน้ำไม่มีหนี้ค้างชำระค่ะ ทั้งนี้ข้อมูลค่าน้ำประปา อาจปรากฏขึ้นหลังมีการอ่านมาตรวัดน้ำไปแล้ว 1-2 วันทำการ ตามกระบวนการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลค่ะ เมนู พื้นที่หยุดจ่ายน้ำจะช่วยให้ท่านสามารถเข้ามาตรวจสอบเหตุการหยุดจ่ายน้ำในพื้นที่ที่ท่านได้ลงทะเบียนเอาไว้ นอกจากนั้นท่านยังสามารถเลือกดูประกาศหยุดจ่ายน้ำในพื้นที่อื่น ๆ ได้อีกด้วย เมนู แจ้งท่อประปาแตกรั่ว จะช่วยให้ท่านที่พบเห็นท่อประปาแตกรั่ว สามารถแจ้งข้อมูลให้กับกปภเพื่อดำเนินการแก้ไขได้อย่างทันท่วงที เมื่อท่านเลือกที่เมนูนี้ ระบบจะนำท่านไปที่หน้าการแจ้งท่อแตกท่อรั่ว ให้ท่านกรอกชื่อผู้แจ้ง หมายเลขโทรศัพท์ จังหวัด กปภสาขา สถานที่ที่พบท่อแตกรั่ว และสภาพปัญหา เพื่อให้พนักงานเข้าไปซ่อมแซมได้รวดเร็วที่สุด เมนู บริการต่างๆ ของกปภ จะช่วยให้ท่านสามารถทำธุรกรรมต่างๆ ได้อย่างสะดวกสบาย ไม่ว่าจะเป็นขอใช้น้ำประปา หรือขอใช้น้ำประปาและไฟฟ้า แจ้งชำระเงินค่าติดตั้งประปา แจ้งชำระเงินค่าประสานมาตรแจ้งชำระเงินค่าบรรจบมาตรแจ้งชำระเงินค่าตรวจสอบมาตรและแจ้งขอคืนเงินประกันการใช้น้ำ บริการต่างๆ เหล่านี้จะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับท่าน โดยที่ท่านไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมายังสำนักงาน ซึ่งเมนูนี้ท่านสามารถเข้าใช้งานได้ โดยไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนสมาชิกค่ะ เมนูเกี่ยวกับกปภ ท่านสามารถติดตามข่าวสารประชาสัมพันธ์ต่างๆ ของกปภ รวมถึงใช้งานฟังก์ชันอื่น ๆ ไม่ว่าจะเป็นค้นหาหมายเลขโทรศัพท์ โปรแกรมคำนวณค่าน้ำ คำถามที่พบบ่อย ลิงก์ Facebook ติดต่อ PWA Contact Center และคู่มือการให้บริการของการประปาส่วนภูมิภาคค่ะ
ทั้งหมดนี้เราออกแบบขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกในการใช้บริการของลูกค้าทุกท่าน เพียงแค่ท่านใช้งานในระบบ PWA Line Official ก็เหมือนท่านได้เดินทางมาติดต่อทำธุรกรรมที่สำนักงานของการประปาส่วนภูมิภาค ประหยัดเวลาประหยัดทรัพยากร ขอให้ท่านได้รับความสะดวกในการใช้งานนะครับ ขอบคุณครับ